เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้มีพิธีลงนาม MOU โครงการ FIFA เพื่อสุขภาพเด็กอายุ สิบเอ็ด ปี โดยใช้ฟุตบอลเป็นสื่อสำหรับเด็ก ณ ห้องปิ่นมลากุล กระทรวงศึกษาธิการ ภายในพิธีนำโดย ดรจีริโวชัก หัวหน้าเจ้าหน้าที่การแพทย์ของ FIFA พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แพทย์หญิงมยุรากุสุม ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายภานุพงศ์เสวตรุณ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมลงนามข้อตกลง สำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ด้านสาธารณสุขแก่เด็กนักเรียนในกลุ่มประเทศสมาชิกในช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี รวมถึงสอนทักษะด้านฟุตบอลที่ดี มีกิจกรรมอื่นทำนอกจากการเรียน เพื่อสร้างเสริมสุขอนามัยให้แก่เด็กนักเรียน อีกทั้งผู้ปกครองจะได้รับความรู้เรื่องสุขอนามัยที่พึงประสงค์จากบุตรหลานอีกด้วย ซึ่งโครงการดังกล่าวจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับ